สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีเสาร์วันอังคารเด้อค่ะ เสาร์นี้ก็พ่อใหญ่จัดเปิดแล้วมาส่งหาตาอยู่หน้าเด้อ ขึ้นไป มึงเราได้กับปู เปิ้ลแล้วเวลาเปิ้ลมาเปิ้ลต้องอยู่ในไอ้นี่เหรอลูก อยู่ในรถนี่เหรอ มึงเราได้กับ ได้หอยกับกับปู ขึ้นไหมเนี่ย ขึ้นอยู่ตรงนี้ สวัสดีครับหรือยัง ดีครับ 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 วันนี้มาทำอะไรครับ
กันมือ จะต้องไปปะไปต้องไป
เอาไปนั่งเปอุ้ย จับปู อุ้ยหอพึ่งลอกคาบพี่น้อง พึ่งลอกคาบนิ่มเลย ปู
นิ่ม
นิ่ม แสดงว่าปูปูเพิ่งลอกคาบนะลูก ตัวมันก็จะยังนิ่มๆอยู่ อันนี้คือ โพนโพนหน่อยเล่าเด้อค่ะ เวลาพ่อใหญ่เรามาแล้วก็สิมาอยู่ในโพนนี่แหละ ตากับสิปุ่นค่ะ ตัดหญ้าอยู่ทางพูน อันนี้คือเขาของพ่อใหญ่เราเด้อค่ะ งามอยู่เด้อพี่น้อง โอ้ไม่กลัวมันงับมือไง
ไม่
ทำไมอะครับ อุ้ย มันเป็นไงอะ จัดไปบีบมันจนมันแตกตายเลยลูก
น้อยเยี่ยมดี
สงสารมันไหม
น้อยต้องการหน่อย
เออแม่นุ้ยดูสิลูก แม่นุ้ยทิ้งมันไปนะ ให้มันไปอยู่ในนานะ โอเคไหม ไปมันไปไว้ในนานะ นาฝั่งนู้นนะ อย่าไว้นาฝั่งเรานะ ไปเลยลูกไป
น้ำดันจบ
โยนเลย โอเค เก่งมาก เหม็นไหมอ่ะ เสียมึงหยังพี่น้อง เคยกินบ่ ผักกะโตวา อ้าว ผักกะโตวา เห็ดหนางงง
เดียว
ผักกะโตวาอย่างไรเลยพี่น้อง ให้ไปแจวปน เห็นเด้อเลย พี่น้องหนึ่งดอก บ่เก็บเลยบ่ได้ดอกนี่ แม่น เก็บเลยกะ ผู้อื่นเขาเข้ามาเขาก็เอาไปละพี่น้องเอ้ย รุ่นนี้ มีแต่ไข่ มีแต่ไข่ ไอ้หนุ่ยคือเอาไข่มันแท้มันแต่พอเอาปูอื่นเขาก็เอาคือเก่าแหละพี่น้อง เอาขึ้นจากดินมาแล้วก็พอกินอยู่ได้ล่ะนี่ก็ป้านหน่อยๆนึง ไป ไปน้ำกันเอาเนี่ย ขามันหล่นมันหักเลย มีแต่หล่นไข่เด้อพี่น้อง หล่นไข่หล่นเนี่ย อ๋อดอกนี้ไหม ขาแม่พี่น้อง สองดอกนี่ดอกใหญ่พี่น้อง นี่ ครับงามค่ะ ถ่ายรูปก่อน อืม ไป งามเลยจ้านี่ก็เกือบเหยียบ อืม เก็บเลย เขาเสียดอกบ้านมันดอก งามงามจะเป็นเหยียบหอยะดอกบักยางงาม
อืม
อู้สองดอก
คุณหนไป
เห็นแล้วค่ะหนึ่งไข่
บ้านตู้เหรอ
จุ่มว่าจุ่มงามๆนี่แหละ อืมเอาอีก นี่จุ่มนี่
นี่ที่มันงาม ทำ วันเจ็บๆเลย
เฮ้ยพี่เนาะ ดอกอย่างงามเลย นี่ ไข่มัน แรกเริ่มเดิมที่นะคะสมัยหนูเป็นเด็กหน่อย ป่าหมองนี้นี่ มันเป็นสวน เป็นสวนของของตาของตาทอง ที่เรามาถากถางไว้ปลูกผัก อันนี้ถ้าแม่นใครติดตามในช่องเก่าที่หนุ่ยเคยเห็นงานน้ำเขาหนุ่ยเคยบอกให้ฟังแล้วนะคะสมัยก่อนหน้านี้นะคะครอบครัวหนุ่ย สีสังกัดกรมป่าไม้เด้อค่ะเหตุงานให้กรมป่าไม้พ่อกับแม่ พ่อเหตุงานให้กรมป่าไม้แม่ก็เป็นแม่บ้าน เขาจะให้พื้นที่ ในการ ทำมาหากินเนาะค่ะเราก็มา ขุดสระบ่แม่นขุดสาง นี่คือสางที่เราขุดมือเด้อค่ะ ตาทองเราขุดด้วยมือ นี่ค่ะ มันเป็นสางเก่าสางโบราณ เราขุดมือได้พี่น้อง มันตื่นลงไปล่ะ มันตื่นไปเนี่ยล่ะค่ะ อ่าแล้วเราก็มาปลูกผัก เห็ดออกหลายค่ะช่วงนั้น ส่วนมากสิเป็นเห็ด เห็ดโบราณเฮายังเห็ดข้าวหมากเห็ดหยังพวกนี้ นะคะ แล้วที่นี่พ่อ แต่ละคน เติบโตขึ้นเนาะค่ะกรมป่าไม้เขาเลิกจ้าง เราก็ไปสมัครเขาเฮ็ดงานใน โรงพยาบาลรัตนะนะคะเราก็เลยได้ย้ายสังกัด จากคนงานของกรมป่าไม้มาเป็นคนงานของกระทรวงสาธารณสุขแทนนะคะ เมื่อนี้ค่ะนี่ก็มาเก็บเห็ด แล้วก็ย่างมา พอสางเก่า ของเฮาสมัยแตะกี้ ตะกี้มันบ่หลกหลางป้านนี้แล้วค่ะพี่น้องพอดีว่ามันบ่มีคนอยู่แล้ว มันก็เลยเป็นป่าหลกทึบแน่นะคะปวกตาดปวกตาดน้อยปวกตาดขาวน้อย อืม ปาดกระตาระยะพี่น้อง <laughs> ตาลิตน
เอ้ยมันจะกระตาเป่าเว้ย
เอ้ย มาแต่กระตาเป่า
เอ๊ะตาที่เขาใส่ เรียนกินดอกนึงคนเดียวเลย
นี่ว่ามีคนเห็น
เมาก็เมาอยู่คนเดียวนี่ล่ะ
อืม ปาดจังไดมันจังเหลือตาคนยายลีต้องมาเก็บเอาเห็ดทั่ว เร็วก็จะให้ตัวเก็บ อู้ลุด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 ไปดอกนึง เก็บเอาถั่วยายนี่
นี่จะมันเหลือคนจะมาเป็น
นั่นว่า บ่เมียนโพดนี่บ่มีไผเขา
โอ้ย
อีพ่ออีแม่เก็บเอาเลยยายโอ้ น้ำปักหัวจู
โอ้ยเดี๋ยวมันงามดิที่ยังหงมันหลายดอกป่านนี่เนาะ
เอาตัวบ่หูมองนี่กับโฮมหนึ่งคือกัน แต่หลายแต่คนมาบ่พอ
เอ๋จะมาบุญ
มาบุญเธอสุดท้าย
บุญบุญเขามีตอนสิ
เออ
ตอนสิจบเถอะ
เออ
ดีเนาะ
นี่เฮ็ดเพิงยาย เฮ็ดเพิงเฮ็ดเพิงเห็นบ่
เอ๊ะเฮ็ดผึ่งใต้ไก่หน่อยโอ้ย
โอ้ยเฮ็ดมันปูออกใหม่เด้อพี่น้องนี่กำลังออกใหม่ รอบสุดท้ายแล้วล่ะนะ ไข่บักใหญ่เลยพี่น้อง ไม่ได้สังเกตมึงเฮ็ดมีแต่ไข่เด้อค่ะ มีแต่ไข่ทั้งนั้นเลย
ไข่บ่ไข่ใหญ่ๆเนาะ
อืม ไข่นี่กำลังสิขึ้น นี่ก็เอามาคือเก่า มือนี้ได้บ่หลายดอกพี่น้องหลายแต่ไข่มัน อืม นี่ค่ะว้านี่ อีหลีเราบ่เห็นเฮ็ดอีหลีตัวพี่น้อง นี่
เฮ็ดหยัง
เฮ็ดเขาไข่ว่ะ งามเนาะพี่น้องเนาะ เห็นมันป่วงไหมค่ะ อืม
เขาลำบาก
ป่าเนาะยายหลียายหลีเอากระตามาเขาเสียวเห็นให้โตจะแม่นลิตอน <laughs> พี่น้องยาเอ้
โอ้ได้มันหย่อนหมูก็พอแล้วแรงอยู่แล้วเว้ย
ย เออ เอาเห็ดให้ยายหลีเราไป ของเฮามื้อนี้เฮาบ่อันนี้ดอกขี้ขาดล่าง ของหนุ่ยกะนี่ค่ะ
เอาอันนี้ไป
หอมหอม
ล้างน้อยๆก็บ่ล้างบ่ยากแล้วเว้ยอันดอกงามมันน่ะ
บ่เอาไปเถอะ
ปลาสม
สิเหลือไว้ป่นสู่พ่อใหญ่ทองจักนิดจักหน่อย นี่ ที่นี่เสียไว้ป่นให้ คุณตาคาเลี้ยงหลาน นี่
แล้วก็มากินของลาวๆกับหมู่เฮาอะเนาะ
อ้าว เออ กลับมาถึงบ้านกับมางมเอาน้ำผลใหญ่นี่แหละค่ะพี่น้อง วันนี้สาวหนุ่ยเจ็บแขวเด้อพี่น้องเจ็บแขวบักอย่างแหง
จะเล่นได้ไหม
อะไร
ยังได้ไหน
ใช่ จะตายเลยอ่ะ ต้องไปหาจุนหมอนะ
ไหน
อืม
ไหน
ไหนมาดูสิ วันนี้ดื้อไหมอยู่กับตาทองดื้อไหม
ไม่กัด ไม่กัด
กัดก็เกาเองโตแล้วใครจะเกาให้ แล้วทำไมไม่ใส่รองเท้าล่ะ
ไม่ ไม่เสีย
เนี่ย แม่บอกว่าห้ามพูดคำว่าอะไรลูก บอกบ่ถนัดเด้อพี่น้องเจ็บแขว <laughs> คลิปมื้อนี้ก็สิจบลงซ้ำนี่ละค่ะพี่น้องพอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ โอ้โหงานแล้วเว้ย